ปี 2019 สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้น ผลกระทบเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ชีวิตของคนทั้งโลกต้องเปลี่ยนไป โดยการแพร่กระจายอย่างไร้ขอบเขต ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Panasonic ได้ทดสอบการยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนาด้วย nanoe X สามารถยับยั้งการแพร่กระจายของไวรัสโคโรนาบนผ้าก๊อซที่บรรจุอยู่ในกล่องขนาด 45 ลิตร ได้ถึง 99.99% ในระยะเวลา 2 ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม การทดสอบนี้เป็นเพียงการทดสอบในพื้นที่เล็กๆ แต่เราไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้น Panasonic ทำการทดสอบต่อในพื้นที่จริง โดยการทดสอบ nanoe X กับเครื่องปรับอากาศในพื้นที่ขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่สมจริงมากที่สุด ในการทดสอบครั้งนี้ เราได้จัดพื้นที่ทดสอบขนาด 6.7 ลูกบาศก์เมตร และไวรัสโคโรนากว่า 91% ได้ถูกยับยั้งภายใน 8 ชั่วโมง พื้นที่นี้มีขนาดเทียบเท่ารถขนาด 5 ประตู สิ่งสำคัญในการคมนาคมอย่างรถยนต์ ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดจะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสมากขึ้น การเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะที่มีคนใช้บริการเป็นจำนวนมาก จึงทวีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น หากผู้โดยสารคนใดคนหนึ่งจาม ละอองน้ำขนาดเล็กจะกระจายอยู่ในอากาศ และละอองน้ำขนาดใหญ่จะตกลงและเกาะอยู่บนพื้นผิว ละอองที่ลอยอยู่ในอากาศสามารถกำจัดได้โดยการเปิดกระจก แต่เชื้อไวรัสบางส่วนยังคงเกาะอยู่ตามพื้นผิวของรถยนต์ ถึงแม้ผู้โดยสารจะถึงจุดหมายแล้ว เชื้อไวรัสก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในรถคันนั้น ผู้โดยสารคนถัดไปที่เข้าสู่ตัวรถมีสิทธิ์ที่จะสัมผัสเชื้อไวรัสที่หลงเหลืออยู่บนรถยนต์โดยไม่ทันระวัง การใช้มือสัมผัสปากหรือจมูกหลังจากนั้น จึงทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ แล้วเรามีวิธีรับมือกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่ แน่นอน Panasonic ขอนำเสนอ nanoe X nanoe X จะถูกปล่อยจากเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ กระแสลมของเครื่องปรับอากาศในรถยนต์จะทำให้ nanoe X กระจายเต็มพื้นที่ตัวรถ nanoe X จะคอยจับความชื้นในอากาศและบรรจุกระแสไฟเข้าไป เพื่อสร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลที่มีน้ำล้อมรอบจำนวนมาก เมื่อ nanoe X เข้าถึงตัวไวรัส อนุมูลอิสระไฮดรอกซิลที่อยู่ใน nanoe X จะดึงไฮโดรเจนออกจากโปรตีนที่เปลือกหุ้มของไวรัส และไวรัสก็จะถูกยับยั้ง วิธีนี้เป็นการเปลี่ยนอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลให้กลายเป็นโมเลกุลน้ำ แล้วนานเท่าไหร่กว่า nanoe X จะกระจายตัวเต็มรถยนต์ล่ะ การจำลองนี้แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ภายในรถยนต์ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง 2 นาทีในการกระจาย nanoe X ทั่วรถยนต์ Panasonic ขอมอบพื้นที่ที่สะอาดขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงให้แก่คนที่คุณรัก ไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ดีขึ้นด้วย nanoe X.
Panasonic. A better life, a better world.